สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คุณแม่ก็ กำลังจะเดินไปทำงานนะคะ ก็ ตื่นเต้นนะคะ วันนี้เป็นวันทำงานวันแรกนะคะ ก็ งานที่คุณแม่ได้นะคะ ไม่ใช่ว่า คือมันเป็นงานแบบ volunteer นะคะ ก็คือบริจาคนะคะ ไม่ได้เงินเดือนนะคะ เป็นงานที่ charity shop นะคะ ก็ตอนที่ไปสัมภาษณ์นะคะ เนื่องจากว่า คนที่ เขาสัมภาษณ์ก็น่าจะเห็นว่าเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับ retail อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาจากเมืองไทยนะคะ ก็เลยเขาคงอยากให้โอกาสเราอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปทำนานอะไรนะคะ ก็คือแค่วันละ2ชั่วโมงนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็แค่2วันนะคะ อาทิตย์ละ4ชั่วโมง ก็แม่ก็ไม่ได้แบบว่า คือก็คิดว่าเออก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็รองานมานานนะคะ ก็ไม่ได้งานสักที ก็คิดว่าถ้าเราไปทำตรงนี้ก็น่าจะดีเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ให้เรานะคะ มันก็น่าจะไปอยู่ใน CV ให้เรา แล้วก็น่าจะโอเคอะค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวคุณแม่ก็จะใช้เวลาเดินนะคะ ประมาณ วันนี้ฝนตกนะคะ ประมาณ 40 นาทีนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่วันนี้ฝนตกด้วยอะไรด้วย ก็จริงๆแม่ก็เผื่อเวลาอยู่นะคะ เผื่อเวลาไว้ชั่วโมงหนึ่ง ค่ะ ก็เดี๋ยวไปทำงานมาแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าประสบการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สนุกหรือเปล่า <laughs> จริงๆก็ตอนไปสัมภาษณ์ก็บอกเขาอยู่นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าสนุกอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเพิ่มชั่วโมงให้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้งานอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ลองดูนะคะ นี่ก็อยู่บ้านเฉยๆ ก็จริงๆอยู่บ้านก็ไม่ได้เฉยๆหรอกค่ะ มันก็มีงานอะไรให้เราทำแหละ งานบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เบื่อไงคะ แล้วมันก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปทำงานได้เจอพบปะผู้คนบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะ เราก็น่าจะได้พัฒนาเกี่ยวกับภาษาอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ค่ะ ทำให้แบบว่าเรากล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ ทางที่คุณแม่เดินเนี่ยมันจะเป็นทางที่ถนนแบบลูกรังนะคะ ก็ เดินไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ ก็อาจจะแบบว่า กล้องมันก็จะแบบว่า เขาเรียกมันไม่นิ่งนะคะ ค่ะ ก็ 2.5 กิโลนะคะ ใช้เวลาเดินก็ ประมาณ 40 นาที เดี๋ยวยังไงเนี่ย คุณแม่ต้องรีบเดินแล้วนะคะ เพราะว่า ฝนตกด้วย แล้ววันนี้วันแรกก็ไม่อยากจะสายนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยคุณแม่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าในคลิปถัดไปนะคะ ว่าไปทำงานเนี่ยวันแรกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ค่ะ โอ้น้ำมูกไหลค่ะ <laughs> น้ำมูกไหลนะคะ ฝนก็ตกด้วย หนาวนะคะ โอ้เขาทำถนนด้วย รถน่าจะผ่านไม่ได้ แต่เราน่าจะเดินผ่านได้นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณแม่ลอง เดินไปดูก่อน ตอนนี้แม่ต้องเร่งแบบฝีเท้านะคะ เพราะว่ากลัวจะไม่ทันนะคะ ก็ตอนนี้คุณแม่ก็เดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่มีใครเดินเลยนะคะ มีคุณแม่เดินคนเดียวนะคะ แล้วฝนตกด้วย ค่ะ หุบร่มพอดีเมื่อกี้เดินผ่าน อยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ก็เลยหุบร่มแล้วนะคะ เราต้องสตรองนะคะ เขาเรียกไงคะความลำบากเนาะ มันก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งนะคะ คุณแม่ต้องรีบเดินนะคะ ต้องเร่งฝีเท้านะคะ เพราะว่า อีกประมาณ10กว่านาทีเลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็คุณแม่ก็มาถึง ข้างหน้าร้านแล้วนะคะ ร้านอยู่ข้างหน้าฝั่งตรงข้ามของคุณแม่นะคะ ก็คุณแม่ก็พยายามแบบเร่งฝีเท้านะคะ เดินมาให้ถึงให้เร็วที่สุดนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาถึงก่อนนะคะ ประมาณ7นาทีนะคะ ก็เลย เดี๋ยว คุณแม่ก็จะเข้าไปข้างในนะคะ อีกประมาณ5นาทีนะคะ ก็จะเข้าไปข้างในแล้วก็จะต้องใส่แมสนะคะ ช่วงนี้ก็ โควิดก็กำลังเริ่มแบบว่าระบาดอีกแล้วนะคะ เหนื่อยอะค่ะ ตรงนี้มันจะแบบรถวิ่งผ่านเยอะด้วยนะคะ ก็จะแบบเสียงดังนะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่เสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มาทำงานวันแรกเป็นไงบ้าง เหนื่อยค่ะชีวิตเมียฝรั่งไม่ได้แบบว่าสบายนะคะ ถ้าใครคิดว่าแบบเป็นเมียฝรั่งแล้วสบายนี่ไม่ใช่เลยนะคะ ต้องแบบอดทนนะคะ อดทน แต่ก็ความลำบากของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสตรองมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยคุณแม่ก็แบบว่าหิ้วของก็หนักนะคะ เพราะว่ามีกระเป๋าด้วยนะคะ ถือร่มแล้วก็มือนึงก็ถือโทรศัพท์นะคะ อยากถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็มีเสื้อถือถุงเสื้อด้วยค่ะ ถุงเสื้อของคุณพ่อแฮร์รี่เขานะคะ กับรองเท้าพอดีเขามีของจะบริจาคนะคะ ให้กับทาง Charity Shop นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยว คุณแม่จะเข้าไปข้างในร้านแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเล่าให้ฟังนะคะว่าไปทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ ค่ะ อยากฝาก เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เมืองไทยตอนนี้นะคะ กับทุกคนทุกฝ่ายนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะค่ะ บ๊ายบายค่ะ